สวัสดีค่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเรากระโดดอ่ะเดี๋ยวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่น map Murder กับไดเดนนะคะ กับเบลที่12นะคะทุกคน โอเคนะคะ วันนี้จะมาดัดเสียงเหมือนพี่นุ้ย FCA ค่ะพี่นุ้ย โอเคนะคะ โอ้โห น่ากลัวมากเลย อันนี้เราได้เป็น innocent นะคะอุ้ยเป็นระยะเลยแมวคลิปแคท แมวซุปครับอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผักคุณผักบุ้งหมายถึงอะไรเหรอคะ
ผู้หญิงคนนี้
ทุกคนเราไปดูเมื่อกี้ว่าช่องเรายังไม่โดนปิดช่องเราแค่กลางวงเฉยๆนะ
โอ้พี่ผักบุ้ง
หัวใจเกือบจะวายตายเมื่อกี้ จริงๆนะคุณผักบุ้งค่ะพี่อาย มาละมาละ
มีซิ
ฆาตกร
ไอโตจะฆ่าชนะสักทีใช่
ไม่เราต้องฆ่ากันเราห้ามโกงสิเดี๋ยวเพื่อนก็ด่าเราเราไม่ต้องโกงอีกต่อไปแล้วนะเราต้องฆ่ากันหน่อยนะอะไรอ่ะ นี่ก็หมด รอบก่อนแกฆ่าฉันนะฉันจำได้นะ เอาบทถือไปได้
นี่เหรียญข้างนอกมีเยอะ
เอาไม่อย่าทำอะไรฉันอย่าทำอะไรฉันขอร้องขอร้องโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้เจตันเอ้ยเจตัน
25 เหรียญอีกแล้ว
ตัวแดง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  ไตเติ้ลดูให้หน่อยไตเติ้ลดูให้หน่อยดิ
พี่คะนี่ผู้หญิงคนนี้เขาอยู่นี่อ่ะ
โอเคโอเค ไปไหนอะเอ้าไปไหนโอ้โหโอ้โห มาตั้งแต่ตอนไหน
แล้วก็ผู้ชายคนนั้น
อึ๊บอึ๊บ ไอ้ตายแล้วตายแล้วตายแน่ๆเลยอึ๊บ
แล้วผู้หญิงคนนี้อยู่ในนี่
เย้
ผู้หญิงคนนี้อยู่ในนี้พี่ไอ้นี่
โอเค เฮ้ยเกตบังอาจจะเข้าไปงั้นเหรอ
พี่ไอ้คนที่ผู้หญิงคนนี้เขาอยู่นี่
นี่เหรอ แกเต้นอะไรเต้นโชว์งั้นเหรอ แค้นแค้นเหลือเกิน ใจเย็นก่อนไหม ตามไปก็ได้ โดนละเหลือใครบ้างดูหน่อย
ผู้หญิงคนนี้เขาเก็บ
เขาเก็บปืนแล้วเหรอ โอเคดูผู้หญิงคนนั้นก่อน ว่าไงจ๊ะไม่หญิงสาวเฮ้ย
เหลือคนนี้พี่คนเดียว
ยิงกู เอ้าไปไหนแล้วอ่ะไปเร็วมากเลย
นี่ด้านบน
ทำไมมันมีอาเนียไม่ใช่นาเนียไหม อุ้ยมันจะหมดเวลาแล้วอ่ะ ตายแล้ว เอา หมดเวลาสนุกแล้วอ่ะ ทุกคนฝาก ทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ทุกคน ที่ขออภัยด้วยนะคะ ที่คลิปนี้มันสั้นนะ มันก็สั้นอยู่แล้วนะ โอเคสำหรับวันนี้มาบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ